สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมรอรวมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube รอหลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดชีวิตรถเกี่ยวเช่นเดิม วันนี้มาติดตามทีมงานเสี่ยยุ่งกันหน่อย ไปถึงไหนแล้ว อยู่กับไอ้ช้างเหมือนเดิมครับผม โอ้ไอ้ช้างไอ้ช้าง มาแล้วครับ มาถึง คอนเซปต์ช็อตเด็ดพอดีมาถ่ายข้าวครับวันนี้ มาถ่ายข้าวใส่คันนี้ครับ อิสุเดก้าครับตัวนี้ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วหนึ่งอุ้มครับเดี๋ยวมาดูอุ้มที่สองครับ เจอกันอีกเช่นเดิมครับเช่นเคยครับผม ทีมงานเสี่ยยุ่งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เจ้าคันนี้กันเลยครับ โอ้ ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไอ้ช้างไอ้ช้าง อยู่กับเจ้าช้างไวไฟนะครับ มาถ่ายเข้า เออ เอฟ ซี ยังจำกันได้ไหมครับคันนี้ ช้างสีน้ำเงินตัวนี้ เขาเคยไปแรงไฟฟ้าแถว อ่าบ้านอะไรครับวันนั้น มาตามติดอีกเช่นเดิม เดี๋ยวมาสอบถามความเคลื่อนไหวของทีมงานเสี่ยยุ่งกันหน่อยไปถึงไหนแล้ว ลั่นลั่นลั่น ไม่มีเด็ก แค่แปลกเพื่อนเรียกเสียว่าอย่างนั้นครับโอ้ ครับ ทางไฟไฟ มาชมกันครับ ถึงไหนกันแล้วทีมงานเสี่ยยุ่งนี่ ตั้งรับโดยสุเตก้านะครับตัวนี้ สองหกศูนย์ว่ากันอย่างนั้น อันนี้รถเทรลเลอร์นะครับตั้งรับ ของเจ้าช้าง โอ้เจ้าเจ้าเจ้า มีหนุ่มไม้ไฟด้วย เอาอยู่ครับว่ากันอย่างนั้นผม อะไรรถเกี่ยวซิ่ง เออ สุเต็กก้าคันนี้ครับ นี่ตัวไหนนี่ อันนี้เป็น F X Z นะครับสองเจ็ดศูนย์หรือว่าสองร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับ สุเต็กก้าครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชม ชมหน้ากันหน่อย แต่ช้างครับมาถ่ายข้าวอันนี้อุ้มที่สองแล้วครับ ที่สองแล้วครับ เป็น อยู่กับทีมงานเสี่ยยุ่งนะครับ จังหวัดพิษณุโลก มาเกี่ยวข้าวตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอะไรนะครับ บ้านอะไรตำบลตะโกกนะครับผมอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่กับเจ้าช้างไวไฟครับ ทีมงานเสี่ยยุ่งครับ ครับติดต่อติดตามได้ครับช่องเสี่ยยุ่งก็มีนะครับ เพื่อน คอเขายาวมากเลยนะนี่เจ้าช้างนี่คอยาวมาก เดี๋ยวชมวลีเด็ดเลย นี่ครับ แล้วแต่จะคิดครับผม ชีวิตคนละแบบเนาะว่ากันอย่างนั้นครับ โอ้สุดจัดสุดจัด น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะหมดแล้ว โอ้สองมุมก็เต็มแล้ว แต่หน้าแค่น่าจะแบกสามมุมหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับ ทีมงานมาจากจังหวัดพิษณุโลกครับ โอ้ เสียยุ่งรถเกี่ยวซิ่งครับว่ากันอย่างนั้นครับผม เจ้าช้างไวไฟ เดี๋ยวจะพาติดตามอีกลงอีกวิ่งหนึ่งนะครับ จะเด็ดแค่ไหน น่าจะลงวิ่งนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปชมครับ ตามกันต่อครับผม อยู่กับเจ้าช้างนะครับ เจ้าช้างไวไฟคันนี้ อู้หล่อเหลา ดูโหดมาก คอนโซลน่าจะเป็นวีโก้แชมป์หรือเปล่าครับตัวนี้ แจ๋วแจ๋ว ตามกันต่อครับทีมงานเสี่ยยุ่งครับ จังหวัดพิษณุโลก ดันข้าวล้มกันแบบเนิบๆครับ ชิวๆครับ ครับเก็บข้างครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สะอาดมากครับ การเก็บเกี่ยวของเขานี่ เดี๋ยวมาดูมุมครับ ครับเก็บมุมนะครับเก็บมุมจะมาตรงก่อนนะครับ จะมาตรงก่อนรอบแรกครับเก็บมุม โอ้สะอาดมากครับนี่ แต่จะไม่เหลือเลยครับ นี่ครับ อันนี้โยกรอบสอง เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เทคนิคนะครับยกรอบสอง หักเหลี่ยมเลยครับ โอ้ชั้นเชิงไม่ธรรมดา หักเหลี่ยมได้เลย โอ้ข้าวล้มแล้วนี่ดันดันนี่ ไม่มีปัญหาสำหรับเขาครับ เจ้าช้างไวไฟ โอ้ย มีคนฟังครับผม ลั่นลั่นเติมทุ่งนาครับเจ้าคันนี้ อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่สองของเขาครับ คลิปแรกก็พาให้ชมนะครับเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับ นี่มาติดตามอีกเช่นเดิมเช่นเคยทีมงานเสี่ยยุ่งนะครับ ก็แกน่าจะมาหลายวันแล้วครับน่าจะประมาณสิบวัน หรือสิบกว่าวันแล้วครับ ผมว่าน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อยไร่แล้วครับตอนนี้คิดว่านะครับสอบถามทางด้าน พี่รถแบกข้าวครับ รถดำแบกข้าวบอกว่ามาแบกกับคันนี้ก็ วันหนึ่งวันหนึ่งนี่ก็อู้ น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงสี่สิบไร่ครับว่ากันอย่างนั้นครับ น่าจะเข้าสี่ร้อยไร่แล้วหรือเปล่าครับ ผมว่านี่ ติดตามได้ครับ ทางด้านช่อง YouTube ของพี่แกก็มีนะครับผม ทีมงานเสี่ยยุ่งรถเกี่ยวซิ่งครับ ว่ากันอย่างนั้นนะครับ โอ้ดันแบบสบายๆเลยครับผม รวดเร็วครับ แรงจัดข้าวยืนนี่ส่วนข้าวนอนนี่ก็ไปแบบเนิบๆครับ ไม่มีปัญหาสำหรับเขา เนิบๆโอ้ สุดจัดครับสุดจัด ช้างไวไฟนะครับ เกษตรพัฒนา รุ่นเจ้าช้างไวไฟ โอ้ ทักทายนะครับ เอฟ ซี เจ้าช้างครับ อ่าทักทายไปกับ เอฟ ซี เจ้าช้างนะครับ มาดูกันแบบจุใจ โอ้ เทคนิคการเก็บเกี่ยวนี่ไม่ธรรมดาครับฝีมือครับทีมงานจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ทีมงานนี้ เสี่ยยุ่งครับผม รถเกี่ยวซิ่ง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ติดตามช่องพี่แกได้นะครับผม แล้วก็ฝากให้กำลังใจช่องผมด้วยครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม ลอโหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ จำขึ้นใจครับผมชื่อนี้ มีนำเสนอไปท่านอย่างแน่นอน รถเกี่ยวข้าวรถไถนา รถขุดแมคโคร หรือว่ารถบรรทุก รถดั้มสิบล้อ ผมนำเสิร์ฟ มีให้ท่านได้ดูอย่างแน่นอน ฝากติดตามด้วยนะครับ ลอโหลรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ อ่า เจอกันทุกวันนำเสิร์ฟทุกวันครับคลิปต่อคลิปวันต่อวันครับมีนำเสิร์ฟแน่นอน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านอะไรนะครับ ตำบลตากูก อำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับนาข้าวแถวนี้ก็ เริ่มเบาบางแล้วครับเริ่มจะเก็บเกี่ยวได้ ผมคิดว่าน่าจะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาข้าวนี่ เหลือไม่เยอะแล้วครับ รถเกี่ยวก็น่าจะอยู่อีกประมาณสักอีกสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะหมดครับผมว่านี่ ก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกๆท่านครับผม ชมรมเพื่อนรถเกี่ยวทุกท่าน ปีนี้ข้าวงาม ข้าวงามข้าวสวยครับ แต่ราคาข้าวก็ไม่เท่าไรครับปีนี้ ค่อนข้างที่จะไม่มีราคาครับ ชาวนาก็ส่วนมากก็จะตากครับเก็บไว้กิน หรือว่าไว้ขายในภายหลังครับ ช่วงนี้ข้าวถูกก็เก็บกันไว้ก่อนนะผม ก็จะเห็นเรียงรายครับการตากข้าวตามท้องถนนก็จะเห็นเรียงรายเยอะมากครับตามหมู่บ้านนี่ ก็ให้กำลังใจทุกคนครับผมให้กำลังใจชาวนาด้วยทุกคนทุกท่าน ค่ารถเกี่ยวข้าวน้ำมันก็แพงโอ้ ไม่รู้จะทำยังไงครับ สู้ๆกันไปครับผม ครับมาชมสเต็ปกันต่อครับ กับเจ้าช้างคันนี้ รถเกี่ยวนวดข้าวของเกษตรพัฒนานะครับรุ่นเจ้าช้างไวไฟเออ มาตรฐาน ไอ เอส โอ ปีสี่หกครับ มีรูปช้างน้อยครับ เฮงดีรวยว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับผม ทีมงานเสี่ยยุ่งรถเกี่ยวซิ่ง จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอ้ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว นะครับ คลิปนี้ก็พาชมพอสมควรครับผม เดี๋ยวก็จะได้ไป ทำคลิปนะครับ ในอีกคันอื่นนี้นะครับตอนนี้ รออยู่อีกประมาณอีกสัก สองคันครับในวันนี้ ทีมงานติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะได้ไปถ่ายทำให้รับได้รับชมอีกนะครับ สำหรับคลิปเจ้าช้างนี้ก็ ไว้พอหอมปากหอมคอครับเพื่อนๆ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องของผม รอโหลรวมน้ำรถบรรทุกทำงานนะครับแล้วก็ฝากช่องของเสี่ยยุ่งด้วยนะครับ เสี่ยยุ่งรถเกี่ยวซิ่งนะครับผม ครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่เข้ามาติดตาม ในช่องของผมก็ต้องขอ ฝาก ความขอบคุณไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ